สดุดียอดกุนซือเป๊บกวาร์ดิโอล่าเป๊ปจะไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลยุโรปเพราะเขาไม่มีลิโอเนล เมสซี่นี่คือประโยคที่รุด กุลลิตเคยบอกไว้หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ 4-4 และตกรอบ UCL ในฤดูกาล 2018-2019 ประโยคนี้มันคงใช้กับตัวเขาไม่ได้อีกต่อไปเป๊ปได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นมาตลอด 16 ปีนับตั้งแต่ที่เขาเริ่มเป็นผู้จัดการทีมในปี 2007 ว่าเขาคือกุนซือที่สุดยอดแค่ไหน เป๊ปคือคนที่เข้ามาทำให้ความฝันของกลุ่มทุนอาบูดาบีที่รอคอยมากว่า 15 ปีเป็นความจริง การพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรก มีปรากฏการณ์มากมายที่เป๊ปได้สร้างไว้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งการที่เคยทำให้ซิตี้เป็นทีมแรกที่เก็บ 100 คะแนนได้ในฤดูกาลเดียว รวมไปถึงผลงานล่าสุดกับการคว้าเทรเบิลแชมป์เป็นทีมที่ 2 ของเกาะอังกฤษ ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้ในปี 1999 และตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดของยุโรปเป็นที่เรียบร้อย และกำลังจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกในอีกไม่ช้านี้ ตลอด 16 ปีในการเป็นผู้จัดการทีม 14 แชมป์กับบาร์เซโลนา 7 แชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกและ 14 แชมป์ล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมๆแล้ว 35 แชมป์ เขาจัดว่าเป็นผู้จัดการทีมที่คว้าถ้วยรางวัลได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทำไว้ที่ 48 แชมป์ และเท่านั้นยังไม่พอครับ เป๊บกวาร์ดิโอล่าคือผู้จัดการทีมคนแรกที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้กับ 2 สโมสร ครั้งแรกคือกับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 2008-2009 และล่าสุดครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2022-2023 และมันมีประโยคนึงครับที่เป๊ปได้เคยกล่าวเอาไว้ คุณไม่สามารถเล่นแบบเดิมๆได้ตลอด 6-7 ฤดูกาลติดต่อกัน อย่างแรกคุณมีนักเตะที่ไม่เหมือนกัน และอย่างที่ 2 คู่แข่งจะรู้จักคุณมากขึ้น และคุณต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมหลงรักในตัวเป๊บกวาร์ดิโอล่าก็คือในเรื่องของการที่เขาชอบมีแผนการเล่นใหม่ๆนี่แหละครับ สุดท้ายนี้คงพูดได้อย่างเต็มปากแล้วว่า The GOAT หรือ The Greatest of All Time ของผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลคือเป๊บกวาร์ดิโอล่า หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ